วันนี้เปิดร้านเช้านะครับ เฮ้ย ทำอะไรเช้านะ
มาตัดผมครับ
โอ้ตาย6 โมงนี่นะเฮ้ย
แหกขี้ตาเลยมาตัดเลยครับ
โอ้6:30ตัดหอกที่ตัดผม
ลูกค้ามา7 โมงนะครับโอ้สุดยอดครับลูกค้า
ร้านเราก็ยังไม่ทั้งทำอะไรเลย เอาผ้ามาหน่อยเลยบริการดีกันเลยบ้านเราเอาผ้าพื้นนั่นผ้าพื้นนั้น ไม่ใช่พื้นที่ฝ้า มาปัดเลยปัดเลย โอเคร้านเราบริการดีจะตาย ปัดเรียบร้อยครับ
ต้องมาปัดกวาดเช็ดถูให้
โอ้โหแน่นอนจริงลูกค้า สุดยอดจริงมาหมอนนี่ อันนี้จะเอาทรงอะไรครับท่าน
รองทรงต่ำครับผม
ลองทรงต่ำนะครับ ไปดูกันนะครับจะรอกันไหนครับเนี่ยลองทรงต่ำ ลูกค้ามา6 โมงสุดยอดจริง มันตรงหัวไหม
วันนี้ก็เปิดตรงด้วย
ลูกค้าได้ซองทรงต่ำ
ไม่มีเบอร์นะครับใช้หวีเล็กครับลอง
เราก็จัดให้ครับ ลองทรงต่ำไม่ต้องลอง
เรียนแล้ว กล้องเรามุมไม่ค่อยเท่เท่าไหร่ครับงวดนี้
ตัวอื่นไม่เข้าเลย
สูงไม่ได้เลย
ขออภัยด้วยนะครับกล้องเราไม่ค่อยดีนะครับผม แล้วก็เปิดจอด้วย
รอไอ้ทรงลองทรงต่ำเนี่ยเนาะ
ขึ้นทรงด้วยหวีเล็กนะครับ ขึ้นรอบๆหัวนะครับผม วันนี้มุมกล้องไม่ค่อยดีครับขออภัยด้วยนะครับผม ข้างหลังก็ข้างๆนี้ก็เหมือนกันครับขึ้นทรงด้วย ไถขึ้นเลยครับติ้นขาวๆหน่อย
ไอ้บีเราเป็นลูกค้ากี่ปีแล้ววะตั้งแต่เด็กน้อยเนาะ
นิดนึง
โอ้โหมันจะเด็กอะ
ประมาณนี้
หลังจาก
ไม่ใช่ก๋วยเตี๋ยวเส้นเล็กเส้นใหญ่
ครับผมข้างๆข้างหลัง
บีม กดอะไรดิ
ฮะ
กดผัก
ผมไม่ skinhead ตอนแก่วะ
ซอยหน่อยนึงครับข้างบนซอยนิดนึง
หนุ่มต้อง
สับทั่วหัวนะครับลูกค้าต้องการเอาไว้ยาวนะครับตรงนี้ไม่ต้องการสั้นมากต้องการไว้ยาวก็ซอยทั่วหัว
ที่เราชอบทรงอะไรก็ใส่ไปเถอะ ใช่ไหม ลูกค้าหนามากครับต้องซอยให้ทั่วหัว
สับๆเลยครับ ผมหนาครับไม่ต้องกลัวเสียครับสับไปเลยลุยๆไปเลยครับผม
เป็นภาษาบ้านๆเขาเรียกสับ
ง่ายๆชิวๆครับเอาแบบชิวๆแล้วครับสับชิวๆไปเลยครับผม
ภาษาในช่างเขาเรียกซอย ซอยเบาๆให้ทั่วหัว
หัวลูกค้าตรงนี้เหมือนถ้าเอาข้างบนออกเยอะหัวมันจะแบนนะครับเราต้องการให้
เอาแหลมนิดเนาะข้างบนเนาะ จะดูแบบเป็นรุ่นเนาะ ทุยๆหน่อยบนเนาะบี
บนแหลมๆนิดนึงครับทุยๆหน่อยครับผม
ซอยให้ทั่วหัวครับ
ปกติเขาตัด skinhead ประจำวันนี้เขาเปลี่ยนทรง
ข้างบนลูกค้าจะนูนๆนิดนึง
รองทรงต่ำ ซอยอย่างเดียวครับ ซอยนิดๆข้างบนก็ซอยหน่อยครับซอยเดินทั่วหัวครับซอยทั่วหัวสับๆวีดูสับๆวีดูนะครับผมเอาง่ายๆครับ
แสงไม่ค่อยดีเนาะบี ตอนเช้า
ซอยแบบมันมือไปเลยครับผมตรงเนี้ย ซอยสับๆไปซอยนะครับ ขึ้นทรงเสร็จก็ซอยครับไม่ต้องทำอะไร ซอยทั่วหัว
ประมาณนี้
ให้หัวแหลมๆนิดๆจะได้ดูแบบเท่ๆครับ
เพราะว่านาน คล้ายๆมหกหน่อยๆ
ข้างก็สับอีกหน่อย เน้นซอยครับตรงนี้เน้นซอย แล้วกันขอบให้เรียบร้อยครับ
เราจะกันขอบ ก่อนลงใบมีด
นี่เราถ่ายเช้าครับแดดส่อง ภาพไม่ค่อย work เท่าไหร่นะครับขออภัยด้วยนะครับ กันจร กันข้างๆครับกันข้างหลังครับ คลิปนี้จะเร็วหน่อยนะครับ
เช็คนะครับ
จะลงไว้มีดนะครับผม
ตรงไหนไม่ดีเราก็กันใหม่
ข้างนี้ก็เหมือนกันครับกันตีนให้เรียบร้อย กันตีนให้เรียบร้อยครับฝั่งนี้ก็เหมือนกันครับ
ต่อไปจะเป็นการสีดำแล้ว <laughs> 2-3 เดือน
กันอีกรอบ ถ้าไม่ตรงเราก็ยังเช็คนะครับ
มีสีปนนิดหน่อย
บรรยากาศ
ก่อนใช้สบู่กันเดี๋ยวนี้พลิกแพลงมาใช้
หน้าร้านก็เป็นอย่างนี้นะครับ
โลชั่นทาผิวดีไหมดี
ดี
โอเคนะมัน ทีบางคนเป็นขี้กากขี้เกียจเนาะเห็นปะ
ใช่
ต้องไปล้างสบู่อีกยังใช้ครีมแล้วสบายใจไปแล้ว ทาง่ายด้วยไม่ต้องกลัวเหม็นหอม
อืม
ก่อนสบู่โอ้โหขึ้นฟองเลยเนาะ
ถูก
ใช้ถ้วยมาจุ่มกันโอ้โหไม่ไหว
ป้ายแล้ว มีที่ป้ายอยู่อะ
บางทีคอเป็นขี้กากนี่เนาะ กากขี้เกียจบางคนเนาะรักกันมันก็ง่ายนะครับ ขั้นตอนนี้สำคัญครับต้องดึงหนังให้ลูกค้าให้ตึง ถ้าไม่ตึงก็จะได้ของแถมกลับบ้านอีกเนาะ
เลือด
เดือด ดึงให้ตึงนะครับนิ้ว ดึงไม่ตึงนี่ได้ของแถมแน่นอน ฝั่งนี้ก็เหมือนกัน จอนเท่ก็มีใช้ไปครึ่งหนึ่งแล้วเนาะ
ใช่
อันนี้โป้ดึงนะครับดึงให้ตึงนะครับดึง ให้มันตึงนะครับเพื่อจะ ถ้าดึงไม่ตึงเดี๋ยวมันบาดลูกค้าอีก
สวยครับ
เดี๋ยวเขาว่าช่างใดครับเราต้อง ทำประนีประนอมหน่อย ตัดกัน20 กว่าปีแล้วยัง ตัดแต่เป็นเล็กน้อย จะลงนั่นเนาะ คลิปเรียวๆ
มาถึงช่วงพักผ่อนครับลูกค้านอนสบายครับนั่งมานานครับผ่อนคลายครับกันหน้ากันหนวดนะครับ นี่กันหน้าเดียวครับลูกค้าไม่เอาหนวดออกนะครับผมแต่งนิดๆหน่อยๆนะครับผม ก็ดูงานไปพลางๆก่อนนะครับกันหน้ากันหนวดนะครับปกตินะครับ มุมกล้องเราอาจจะไม่ค่อย work นะครับวันนี้เรา เพิ่งซื้อขามาใหม่ครับยังไม่ค่อยเข้าใจมันเท่าไหร่เราก็ลงให้ลูกค้าดู ตามที่เห็นนะครับ งวดหน้าจะขอแก้มือใหม่จะน่าจะดีขึ้นนะครับ มุมกล้องวันนี้ไม่ค่อยได้เท่าไหร่ครับ ถ่ายทำเองนะครับผมไม่ได้จับ ก็การหน้าก็หนวดปกติครับ โอเคครับดูงานเดี๋ยวอยากก่อน
ก็โอเคนะครับเสร็จเรียบร้อยครับรองทรงต่ำเป็นไงวัยรุ่นโอเคไหม
โอเคครับ
ตัดแต่สมัย เป็นเด็กนะครับรุ่นเดียวกับลูกชายนะครับเนี่ย เสร็จแล้วเช้า 7:30ครับลูกค้ามา ลูกค้าอยากลองทรงต่ำครับจัดไปครับ ชอบคลิปนี้ก็ช่วยกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่างหมูบาร์เบอร์นะครับกดให้กำลังใจนะครับ ฝากช่องช่างหมูบาร์เบอร์นะครับผมประมาณนี้ครับผมรองทรงต่ำนะครับ โอเคไหมวัยรุ่น
โอเคครับ
ถูกใจไหมครับ
ถูกใจครับ
โอเคครับเจอกันใหม่ครับสวัสดีครับผม โอ้อันนั้นนะอันนั้นนะทางนู้น
ตอนนี้ก็มาถ่ายรูปเล่นกันนะครับผมโอเคครับใครชอบคลิปนี้ก็กดไลค์กดแชร์กดให้กำลังใจช่างหมูบาร์เบอร์นะครับผม
แยกไปทางนู้นฝั่งนี้ ยืนเหมือนถ่ายยืนเหมือนไอ้เขาเรียกอะไรวะ ทำบัตรเลยวะ <laughs> ลูกค้าคนแรกเช้า โอเคครับ น้องบี